ครับ 4199 รบกวนเลื่อน
พิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์นะคะ แล้วก็
ข้อมูลสถานที่สำคัญยังคงเหลือ ร่องรอยในปัจจุบัน สมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มีพื้นที่ 13,000
เรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการนี้ ที่จะประกอบไปด้วยพิพิธภัณฑ์เด็ก
ท่านประธานครับเชิญทางนี้ครับ เอาเลยครับ
สวัสดีมอส สาวพี่ เห็นหมดอ่ะ นี่ปากอ่าว เอาไว้จังหวัดนะได้ เดี๋ยวเอา สารกลาง ตรงนี้เป็นเวลาขึ้นไปจริงมันจะใสตรงนี้เป็นกระท่อม ก็เป็นแนว หันไปด้านนู้นก็จะเห็นปากอ่าว ขึ้นได้ ผู้ว่า